250ฮะตัวนี้ใครรับพิมพ์มาได้เลยนะฮะพิมพ์ตัวเลขมาได้เลยครับแล้วก็โยนเข้าบ้านเขียวครับ ไลฟ์มันไม่เตือนอ่ะวันนี้จริงเหรอ ต้องกดหัวใจหรือเปล่าหรือว่าต้องออกแล้วเข้าใหม่หมายถึงผมอะ250ครับผมตัวนี้ ใครรับพิมพ์250มาได้เลยทุกอันจะเป็นการ ไม่เตือนจริง เฮ้ยจริงเหรอรู้สึกว่าแต่คนก็เริ่มขึ้นแล้วนะทุกคน กดจอเคาะใจให้หน่อยครับ ตัวนี้อก42ครับยาว30เริ่มที่250ครับ250มีไหมจ๊ะ250ครั้งที่1 250ครั้งที่2 250ครั้งที่3นับถึง5เป็นตัวอื่นเลยนะ250ครั้งที่4และครั้งที่5ครับตัวต่อไปเลยโอ้ยขอบคุณฮะได้ฮะเดี๋ยวแชร์ไป จัดไปฮะ หรือให้ผมออกแล้วเข้าใหม่ไหมรู้สึกว่าไลฟ์วันนี้แปลกๆเอาใหม่ดีกว่า เพราะว่าเหมือนลืมออกจากครั้งเก่าเดี๋ยวผมกดเข้ามาไลฟ์ใหม่แป๊บนึงนะ รอบเอา มีต่ำกว่า199ก็มีนะทุกคนมีตั้งแต่แบบว่า เสื้อแขนสั้นเสื้อแขนยาว blazer hood สเวตเตอร์เสื้อคลุมมีหมดเลยฮะกระเป๋าแล้วก็รองเท้าถ้าใครใส่เบอร์43ถึง44ก็ รอดูไลฟ์ได้เลยครับผม มีของแบรนด์ด้วย เนาะ เคครับไปกันเลยดีกว่าเนาะ คุณลาเต้สวัสดีครับเข้ามาแล้วก็ พิมพ์ทักทายมาได้นะฮะเผื่อว่าเจอคนใหม่ๆลูกค้าใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะไปที่คาร์ดิแกนดีกว่า คาร์ดิแกนสีครีมครับผมตัวนี้ อก46ยาว29นะครับเริ่มที่200เริ่มที่200ครับตัวนี้ ขออนุญาตใส่ให้ดูครับ เริ่มที่200ซึบ200มีไหมจ๊ะ200ฮะ ถูกจำกัดบางส่วนมาแล้ว การเปิดเชิงพาณิชย์ ยังไม่ทันทำอะไรเลย ทำยัง200ครับหรือเราพูดตัวเลขไม่เกี่ยว200ครับตัวนี้อ่ะเราไปต่อดีกว่า อก46ครับยาว29นะตัวนี้ วันนี้มันเป็นอะไรมันเริ่มเลยอะเริ่มตั้งแต่ไลฟ์เลยอะ200ครับนับถึง5ไปตัวต่อไปเลยนะ200ครั้งที่1ครับ200ครั้งที่2ครับ200ครั้งที่3ครับไอ้200มาแล้วคุณแจ็คกี้นะฮะ มีใครให้มากกว่าคุณแจ็คกี้ไหมครับ200ครั้งที่1ครับ200ครั้งที่2ครับ มีไหมจ๊ะ200ครั้งที่3เห็นเข็มขัดปะหรือว่า เกี่ยวไหมนะ ตายแล้วเอาใหม่เดี๋ยวไปถอดจริงๆมันก็ถอดได้กางเกงไม่ได้หลวม200ครั้งที่4ครับอก46ยาว29นะฮะ อก46ยาว29และ200ครั้งที่5เป็นของคุณแจ็คกี้ครับคุณแจ็คกี้ได้ไปนะฮะเสื้อตัวนี้ ชึบ คุณแจ็คกี้ขอบคุณนะครับอุ้ยลืม แชปแชป แชปแชปให้หน่อยครับ แชปแชปแล้วกด1ให้หน่อยครับ แล้วโยนเข้าอันนี้ได้เลย โอเคครับขอบคุณครับ มาตัวแรกไปแล้วต่อไปสเวตเตอร์สักหน่อยสเวตเตอร์สักหน่อยฮะอกตัวนี้อุ้ย อก54เลยนะ54ยาว27ครับ200เหมือนกันมีไหมครับ200 200ครับ200อก54ยาว27ครับ200ขออนุญาตใส่ให้ดูฮะ ประมาณนี้เลยเฮ้ยเท่เลย ตัวนี้แล้วก็มีข้างหน้าเป็นแบบนี้นะครับ เป็นปักนะเป็นปัก ข้างหลังโล่ง เป็นคอปกด้วย อก54ครับยาว27 200ฮะ200มีไหมครับ200ครั้งที่1ครับ200ครั้งที่2ครับ200ครั้งที่3ครับสวัสดีครับ200ครั้งที่4ครับ200ครั้งที่5ครับไปตัวต่อไปเลย ขออนุญาตขึ้นมาใหม่ดีกว่า เหมือนจะโดน เหมือนจะโดนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่1ครับ380ครั้งที่2ครับ380ครั้งที่3ครับ380ครั้งที่4ครับ และ380ครั้งที่5อุ้ยมี380คุณซามาดะนะฮะ380ของคุณซามาดะครั้งที่1ครับ380ของคุณซามาดะครั้งที่2ครับสวัสดีครับพี่เชนสวัสดีครับ380ครั้งที่3ครับมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับขออนุญาตใส่นะฮะ380ครั้งที่4ครับ และ380ครั้งที่5เป็นของคุณสมาดะครับ แชปให้หน่อยครับแชปแล้วโยนเข้านี่ได้เลย ดีไหมฮะ ได้ไหมฮะแชปแล้วกด1ให้หน่อยครับ ไปแล้วใบแรกขอบคุณครับ สวัสดีครับผม มีอันนี้ด้วย เช่นกัน MLB ฮะตัวนี้400ครับ400ใครรับพิมพ์มาครับ400 400ครั้งที่1ครับ400ครั้งที่2ครับนี่นะฮะ400ครั้งที่3ครับ อ๋อนี่เป็นแบบสม็อกด้วยนะ นี่เป็นยางสม็อกข้างหลัง400ครั้งที่4นะ400ครั้งที่5ไปอันต่อไปเลย ขอไปที่เสื้อกันดีกว่า ไปที่เสื้อนะฮะ สีแดงนี้นะครับเป็น2 layer นะเป็น2 layer ครับผม อก44ยาว25ครับ290 290ครับขออนุญาตใส่ให้ดูฮะ290เป็นสีแดงเป็น2 layer ด้วย อก44ยาว25ครับ290ครับ ใครรับพิมพ์290มาได้เลย ทุกตัวเป็นการประมูลนะครับ290อ่ะ ผมอาจจะใส่เสื้อตัวข้างในอยู่นะฮะ เฮ้ยใส่แล้วมันก็ได้อยู่290ครับ มีไหมจ๊ะ290ครั้งที่1ครับ290ครั้งที่2ครับ290ครั้งที่3ครับนับถึง5นะครับไม่มีไปตัวต่อไปเลยนะ290ครั้งที่4ฮะ และ290ครั้งที่5ครับ หรือจริงๆแล้วเราต้องมา 2 ทุ่มนะเพราะวันนี้ผมเปลี่ยนเวลาไลฟ์ คือแบบว่ามาทุ่มหนึ่งไงเพราะกลัวว่าทุกคนนอนดึก ไหม ลองตอน 2 ทุ่มไหม เรากลับไปเวลาเดิมของเราดีกว่าเผื่อว่าคนยังไม่ถึงบ้านกัน วันนี้ผมแค่แบบมาเช็คระบบตอนทุ่มหนึ่ง แม้ทุกคนเดี๋ยว 2 ทุ่มกลับมาเจอกันนะ เคไหมเคไหม 2 ทุ่มนะ 2 ทุ่มมาแบบ ยาวๆเลย ที่เดิมครับผม เจอกันนะ 2 ทุ่มดีกว่า